สวัสดีนะครับ วันนี้วันพุธครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเตะกันต่อเนื่องเลยนะครับ คู่ใหญ่แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกับอินเตอร์มิลาน สถานการณ์ของอินเตอร์นั้นยังไม่ค่อยดีนักนะครับ ฟอร์มยังกระท่อนกระแท่นครับ ดูแล้วออกนอกบ้านมาเยือนเสียเปรียบ นะครับ เสียเปรียบจนไม่น่าจะต้านอยู่ เพราะว่าแมนซิตี้นั้นเกมก็ยังลงล็อกนักเตะนะครับ ในกลุ่มก้อนตัวหลักๆนี่ยังฟิตสมบูรณ์ดีอยู่ คุณภาพทีมที่เหนือกว่าตรงนี้นะครับจะทำให้แมนซิตี้เอาชนะอินเตอร์มิลานได้จะยิงมากหรือว่ายิงน้อยเท่านั้นเองครับ คู่ถัดมาครับคลับบรูชเจอกับดอร์ทมุนด์ คู่นี้ผมมองไปที่ทีมเยือนนะครับ คิดว่าเสือเหลืองมาตรฐานช่วงนี้ยังดีกว่า นะครับ คือเกมรับเหนียวแน่นกว่า แม้จะออกนอกบ้านเนี่ยผมว่ายังมีโอกาสที่จะบุกไปชนะได้ เพราะว่าเสียประตูยาก แล้วเกมโต้กลับเร็วของดอร์ทมุนด์นั้น นัดล่าสุดทำได้ดีจริงๆนะครับ กองหน้าก็ยิงได้ตั้ง สามสี่ ตัวเลย มาดูแล้วคลับบรูชชนะยากครับ เปอร์เซ็นต์เสมอของคู่นี้มี แต่ผมคิดว่าดอร์ทมุนด์มีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะได้ครับ อีกคู่หนึ่งนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเล่นกับชิโรนา ผลงานเกมล่าสุดของชิโรนานั้นโอ้โหเรียกว่าออกทะเลครับ กองหลังยุ่ยมาก พลาดง่ายเสียประตูง่าย ปารีสแซงต์แชร์กแมงในยุคที่ไม่มีเอ็มบัปเป้เนี่ย เล่นระบบทีมเวิร์กอาศัยทีมเวิร์กนะครับช่วยกันทุกตำแหน่ง ผมดูแล้วนะครับ ทีมเวิร์กเนี่ยจะดีกว่าบอลชายเดี่ยวด้วยซ้ำนะครับคู่นี้ยังไงก็ต้องปักธงไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงจะชนะครับ จะยิงมากหรือว่ายิงน้อยเท่านั้นเอง ผมว่ามีโอกาสแล้วครับที่จะยิงถึงสองประตูครับ